สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำชุดห้องนอนแบบสุดหรูครบเซตมาในชื่อรุ่นว่า Elio โดยในเซตจะมีเตียงขนาด 6 ฟุตที่มีหัวระแนงไม้อยู่ด้านบน แล้วก็ต่อพื้นที่ข้างเตียงด้วยค่ะ โดยข้างเตียงจะมีตู้ทั้งหมด 2 ใบซ้ายขวาที่มาในขนาด 40 เซน ส่วนตู้เสื้อผ้าจะมีหน้ากว้างถึง2เมตร20 เซน ความลึก 55 เซน และความสูงตู้อยู่ที่2เมตร20 เซนค่ะ โดยตรงกลางจะแบ่งเป็นช่องกระจกใส สามารถวางของโชว์อเนกประสงค์ได้เลย ส่วนโต๊ะแป้งจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความลึก 40 เซน และความสูงของโต๊ะอยู่ที่1เมตร75 เซน มาในสไตล์โมเดิร์นแบบสวยหรูดูสะอาด ทั้งหมดนี้นะคะมาในราคาเพียง 31,900 บาทเท่านั้น เป็นราคาที่มาพร้อมกับที่นอนสปริงขนาด 6 ฟุต โดยของเราจะมีหน้าร้านอยู่ที่ติดริมถนนใหญ่ ถนนสาธุประดิษฐ์ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ถนนพระราม 3 กรุงเทพมหานคร ของเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้าน โดยต่างจังหวัดจะมีค่าบริการจัดส่ง ในแต่ละพื้นที่จะมีค่าบริการไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ